หวัดดีครับใครกำลังมองหาวัวบรามันท้องนะครับใครกำลังมองหาวัวบรามันท้องนะครับวัวตัวนี้เป็นบรามันลูกผสมนะครับเป็นวัวบรามันลูกผสมมีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับมีลูกมาแล้ว1ตัวสถานะท้องนะครับสถานะท้องท้องกับพ่อคุมฝูงนะครับท้องกับพ่อคุมฝูงท้องประมาณ2เดือนนะครับท้องประมาณ2เดือนนะครับวัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณ1.40 มถึง1.42 มนะครับ1.40 มถึง1.42 มผูกล่ามได้นะครับผูกล่ามได้ ใครกำลังมองหาวัวบรามันนี่ครับเนื้อหนังพอใช้ได้นะครับเป็นบรามันท้องนี่ครับ ราคานะครับราคา 48,500 บาทพร้อมส่งนะครับราคา 48,500 บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับรับประกันเรื่องโรคนะครับรับประกันเรื่องโรคนะครับ นี่ครับ วัวท้องนะครับแม่สดๆเบอร์ใหญ่ๆนะครับใครกำลังมองหาไปเลี้ยงเราตัวนี้พิจารณาดูครับ